สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเมนูตำขนมจีนนะครับผม อากาศร้อนเนาะทุกคนวันนี้ แดดเปรี้ยงเหงื่อชุ่มเลยนะฮะขนาดเดินจากบ้านมาที่นี่เท่านั้นเองนะครับผม <laughs> โอ้ร้อนนะฮะเพิ่งจะมีลมพัดตอนนี้นะฮะทำให้เย็นขึ้นมานิดนึง แล้วกล้องก็เป็นอะไรไม่รู้นะวันนี้ถ่ายกล้องมืดๆยังไงไม่รู้ทุกคน ไม่ได้ย้อนแสงด้วยนะทุกคนวันนี้แต่กล้องมันมืดแปลกๆนะฮะ <laughs> อ่ะ มา ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละ1ไลค์กันแล้วกันนะครับผม ขอความกรุณาเอื้อมมือไปกดปุ่มไลค์ให้นิดนึงนะฮะกดครั้งเดียวก็พอนะครับผมอย่ากด2ครั้งนะฮะเกรงใจนะครับผม มา เรามาชิม ตำขนมจีนของเราไม่ใช่ชิมดิเราไม่ได้กินนานแล้วทุกคนสำหรับตำขนมจีนหรือส้มตำนะ หลังกล้องก็ไม่ได้กินนานนะฮะไม่ว่างทำส้มตำกินเลยนะช่วงนี้นะฮะ มา นี่ ทีเด็ด นี่ฮะ ร้อนไม่ร้อน ผักบุ้งเก็บมาเมื่อกี้เหี่ยวละ โอ้เผ็ด หากระถินอ่อนก่อน ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจเอามากินนะกระถินนี้ กะเอามาวางเป็น prop เฉยๆ <laughs> เก็บมาแบบอ่อนบ้างแก่บ้างปนกันไปนะฮะ โอ้ เผ็ด <laughs> มะเขือเทศแก้เผ็ดสักหน่อย จริงๆผมจะไม่ได้ทำส้มตำด้วยซ้ำนะทุกคน ผมจะทำยำขนมจีนฮะ คือว่าซื้อปลาทูมาแล้ว มีแมวหวงปลาทูอยู่ฮะ ปลาทูในบ้านคือปลาทูของเขาทั้งหมดนะฮะสำหรับเจ้าข้าวปั้นนะฮะ <laughs> เอาอาหารเปียกมาแลกก็ไม่ยอมนะฮะ จะเอาปลาทูอย่างเดียวนะฮะ เพิ่งเก็บมาฮะ เหี่ยวหมดนะฮะ หมดละ วันนี้แบบฟ้าเป็นใจให้เราหน่อยนะ <laughs> นี่เจอละกระถินอ่อน <laughs> อ่ะ อ่ะ อู้เผ็ด ขอฉีกปลาร้าจักหน่อย <laughs> อันนี้เป็น น่าจะปลาร้าปลากระดีนะฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่นะฮะ เมื่อกี้ก็ไปช่วยน้าตัดลำไยมาแป๊บหนึ่งนะฮะ น้าจะเอาลำไยไปขายที่ชัยภูมินะฮะ ใครอยู่ชัยภูมินะฮะไปซื้อได้นะ เผ็ดมาก <laughs> เอ้ย โอ้ <laughs> โอ้ตาก็มีอยู่เท่านี้ก็ยังจะกระเด็นเข้าตาได้อีกนะฮะ อ๋อ อ๋อ โอ้ไม่ไหวแล้วทุกคนแสบตานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ล้าง ก่อนนะครับผม <laughs> ตาก็มีอยู่เท่านี้นะฮะก็ยังจะกระเด็นเข้าตาได้อยู่นะฮะ อ่ะเอาเป็นว่า ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ